ปองใจแต่เขาต้องกลับไปก่อนมีใครจะรับแทนไหมคะ ที่สามคุณกฎจกร
คุณกฎชกรค่ะ
ของแกะสลักเรามีรางวัลชมเชยนะคะคือคุณยุพินค่ะ เพราะเขาถนัดมือซ้าย
นี่เป็นวันที่3นะคะ คือวันสุดท้าย อาจารย์บอกว่าอย่างกลุ่มของแกะสลักนี่นะคะก็คือมีการ แข่งขันประกวดกันว่าใครจะทำสวยทำดอกกุหลาบ3ดอกจากหัวไชเท้าแล้วก็ใบ1ใบค่ะ โดยให้เวลาทั้งหมดชั่วโมงครึ่ง ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ ตอนนี้อาจารย์กำลัง
ให้คะแนน
ดูผลงานอยู่นะคะว่าให้คะแนนว่าใครจะเป็นคนชนะสำหรับคนที่ชนะจะได้ไปเรียน
แกะสลักฟรีที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์
ดีมากเลยค่ะอาจารย์ว่าอยากชนะค่ะ ค่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าใครจะได้รางวัล
ถ้าสวยยกมาตรงนี้เลย
ยกของตัวเองอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
นะคะทีนี้การเกลาเพื่อการแข่งขันเนี่ยเกลาเป็นทรงกระบอกเกินไป เห็นไหมคะคือมันต้องบานนิดนึงนะจริงๆหลักเขาได้แล้วอันนี้ก็ มันเป็นดอกตูมอ่ะแต่ว่าข้างล่างมันฐานมันกว้างมันก็จะไม่สมส่วน ถูกไหมคะนะแต่ว่ารู้หลักแล้วไปฝึกต่อ20 ดอก ทีนี้ใบเนี่ยรู้หลักแล้ว
แต่ต้องทำอีก 100 ใบ
นะคะ ก็ต้องทำตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็รางวัลนักเรียนดีเด่น
อ่า
มนุษยสัมพันธ์ดีเลิศ
อ่า
ถอนต่ำเล็กน้อยรูปทรงดอกใช้ได้นะคะก็คือ เกสรตัวนี้อาจ จะเก็บอีกนิดก็ได้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ใบวันนี้เราให้คะแนนทั้งใบและดอกรวมกัน นะคะดอกสวยด้วยใบสวยด้วยและเสร็จทันเวลาแต่นี่เขาจะใช้เวลานานกว่าคนอื่น20 นาที10 กว่านาที20 เกินมา
นานค่ะ เกินค่ะ
นานนะคะนานเขาเลยต้องเสียคะแนนตรงเสร็จทันเวลาไปประมาณ8 นาที แล้วก็ใบ นะคะใบยังไม่ลงตัว
ใบลืมค่ะอาจารย์
นะคะ
ค่ะ
ลวดลายยังไม่ชัดเจนถ้าเทียบกับใบนี้ใบนี้ลวดลายจะชัดเจนกว่า
ค่ะ
เห็นไหมคะและจะมีความละเอียดประณีตมากกว่า นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ให้รางวัลมุ่งมั่น
ค่ะ อ้าย <laughs> มุ่งมั่นมุ่งมั่น
อันนี้พัทรพรนะคะ พัทรพรเนี่ยดอกกุหลาบเขาเนี่ยเขารู้หลักแล้ว แต่ทีนี้ในความรู้สึกของเราเหมือนกับว่าเอ๊ะมันรัดกันมากเกินไปมันกอดกันแน่นเลยเห็นไหมคะในความรู้สึก แต่ว่าหลักของการทำกุหลาบเนี่ยได้ เห็นไหมกลีบซ้อนชัดเจนไม่บินกังหันต้องลม นะคะแต่กุจกรต้องพยายามนิดนึงถ้ากลีบ พัทรพรถ้าที่จะเซาะระหว่างกลีบให้กว้างกว่านี้นะคะให้ลึกกว่านี้ลึกกว่านี้คือแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมคะเหมือนกับของคุณ ปรียานะคะ แล้วจะสวยงาม แล้วเขาก็มาเสียคะแนนตรงนี้นิดนึง ใบ เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนแล้วตรงนี้มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะคะ
อ๋อใช่
เราก็ขอใบนี้เป็นกรณีศึกษา
ไม่ได้ดูขอโทษ
เนี่ยเห็นไหมคะละเอียดแล้วก็โค้ง นะคะได้แต่อันนี้ไม่ได้หมายว่าไม่ได้รางวัลวันนี้ ก็จะไม่สวยเลยไม่ใช่นะคะเขาก็จะได้รางวัลก้มหน้าก้มตา เขาไม่คุยเลย เขาจะไม่เสียสมาธิ
ไม่มีรางวัลลายตัวขนาดนี้
นะคะ แล้วก็ของรัตนา วันนี้เนี่ย จริงๆเราจะเริ่มตั้งแต่ 9:30 น.รัตนานี่เป็นเงื่อนไขทำให้เราต้องเลื่อนเวลาถึง 9:38 น.เพราะเรารู้ว่า ศิลปินรัตนามีเต็มร้อย นะคะศิลปะมีเต็มร้อยแล้วก็สร้างสรรค์งานที่เกินกว่าที่อาจารย์จะสอน กลีบของรัตนาเนี่ยบางเฉียบด้วยความตั้งใจรัตนาไปต่อนิดเดียวดอกกุหลาบรัตนาจะสวยที่สุดในอัมสเตอร์ดัม เพราะว่าเขามีความกล้าเจาะลึกเหมือนกับเอาแป้งมาปั้น เห็นไหม ทีนี้เขาก็ไปปรับแค่ยอดไม่ให้ขรุขระ ถ้าถามว่าเราไม่ตัดคะแนนตรงนี้ได้ไหมก็ได้ก็คือที่แมลงมันกินหน่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็ เก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็ใบทีนี้ใบเนี่ยก็เกิดการสับหว่างผิดนิดไปนิดนึง อันนี้เห็นชัดใช่ไหมคะมันจะไม่มี ร่องกับร่องจะขาดไปมันก็แต่ถ้าถามว่าวางมั่วๆสวยไหม ก็รัตนาก็ได้รางวัลศิลปินดีเด่น แต่ยุพินมา พลาดอยู่ตรงข้างในนิดนึง ที่การวางมีดยุพินก็วางพอวางมีดกลีบนี้มันต้องหันมาแบบนี้เลย ยุพินก็วางแบบนี้ปั๊บยุพินก็วางแบบนี้ต่อวางแบบนี้ต่อมันไม่ได้เป็นหกเหลี่ยม มันก็จะทำให้เกิด ค่ะ ค่ะเพราะว่ายุพินทำมือซ้ายมันก็เกิดลักษณะกังหันต้องลมเล็กน้อย เห็นกังหันไหมคะ
หมุนเลย หมุน
แต่นี่มือซ้ายนะ มือซ้ายนะคะ มือซ้าย อันนี้นะเราก็ เก็บรางวัลนี้ไว้เป็นรางวัลชมเชยก่อน นะคะเป็นรางวัลชมเชยที่เขาทำมือซ้ายไม่เหมือนคนอื่นนะคะแต่ออกมากุหลาบ ก็สวยงามใบก็ตรงประเด็นตามหลักที่อาจารย์สอนไปโค้งไหมคะ โค้งและยุพินก็ไปเพิ่มรายละเอียดความละเอียดนิดนึงนะคะทีนี้ตรงนี้ก็เขียว เหลือไว้เยอะหน่อยเยอะไปหน่อยนะคะ ก็เป็นรางวัลอะไรนะชมเชยไว้ก่อนนะ
ชมเชย
ก็วางไว้แถวนี้ก่อนนะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
นะคะทีนี้สากลเนี่ยเมื่อคืนทราบว่านอนเที่ยงคืน
ซ้อม
ฝึกทำอะไรเที่ยงคืน
ฝึกดอกกุหลาบค่ะ
ทำอันนี้ ก็มีความตั้งใจนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ฟัง
จริงๆสากลเนี่ยฟลุกด้วยซ้ำเพราะไปเจอที่งานเทศกาลไทยแล้วก็ปิดรับสมัครไปแล้ว แล้วเราก็บอกว่าไปสมัครกันเดี๋ยวเราไปการันตี <laughs> แล้วก็คงมีเอกสารสมัครคงไม่มีก็ให้มาที่นี่แล้วก็ตั้งใจเรียนมากแล้วใบนี้ก็เขาก็ทำใช้ได้แต่ดอกกุหลาบของเขาเนี่ยตรงกลางเนี่ย เขายังหมุนอยู่ยังโบอยู่เห็นไหมคะแต่กลีบข้างนอกเขาใช้ได้ แต่เขาซ้อนกลีบน้อยไปนิดนึง นะคะน้อยไปนิดนึงแต่เขาก็ควรจะได้รับรางวัลใครจะให้รางวัลอะไรสำหรับสากล
ขยัน
รางวัลความตั้งใจ
ไม่ได้เมื่อกี้มีแล้ว
มุ่งมั่นมุ่งมั่นมีแล้ว
มุ่งมั่นแล้ว
มุ่งมั่นมีแล้ว
ขยันขันแข็งก็แล้วกัน
รางวัลแพ้ไม่ได้ เพราะเขาตั้งใจที่จะ รางวัลเขาตั้งใจที่ไปฝึกฝนเพื่อจะเอาเพื่อจะเข้ากระบวนการแข่งขัน เขาเรียกรางวัลอะไรแพ้ไม่ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวกลายเป็นสากลบอกว่าฉันในชีวิตนี้ฉันแพ้ไม่ได้เลยเหรอ รางวัลสู้ตาย
รางวัลสู้ตาย
ขอบคุณค่ะ
รางวัลสู้ตายนะ ใช่ไหมคะใช้ได้นะคะรัศกุลใช้ได้นะคะดอกกุหลาบไปปรับตรงเกสรนิดนึงนะคะก็รัศกุลเป็นคน ที่ตั้งใจที่จะเลือกเรียนแกะสลักตั้งแต่ต้นนะคะเพื่อศิลปะก็รางวัลนี้ก็ อาจจะไม่ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะแต่เป็นรางวัลที่ นักเรียนเรียบร้อย นะคะ
เรียบร้อย
ได้รางวัลทุกคน
รางวัลทุกคน
ตรงนี้แล้ว
อันนี้สวย
ทีนี้ดูกุหลาบก่อน กุหลาบสามเจ้านะสามเจ้านะ
อันนั้นที่สี่
อันนี้เราคัดเองไปเลยนะคะสามเจ้าอาจารย์ก็จะให้อันนี้ ของปองใจนะ
สวยงามมากเลยไหนขอดูหน้า
นะคะ
ปองใจอยู่ไหน
ขอดูหน้าหน่อย
สวยมากเลย
จริงๆข้างนอกของปองใจก็ยังหนาอยู่ล่ะแต่ว่าปองใจก็
หน้าตาเขาก็สวยนะ
ปรับตัวทันข้างในเขาก็ทำบางลง นะแล้วก็เกสรหุ้มสวยงาม
เออ
นะคะอันนี้ได้นะ เอากุหลาบก่อนนะอันนี้ ของพัชรี
เอาพัชรี
อันนี้ยังพัชรียังสิ
อันนั้นใบไม่สวย
พัชรียัง
แต่ดอกเขาสวยอยู่นะ
ดอกเขาสวยแต่คนอื่นสวยกว่านิดนึง
อันนี้ยัง
ดูแล้วไม่ยกไป
อันนี้แหละชนะ
ของกฎจกรนะตามหลักทฤษฎีกฎจกรก็
อุ้ยแม่ค่ะ
เกสรข้างในก็กอดกันดี นะคะถึงจะกอดน้อยแต่ก็ยังเหลือไว้หน่อยนึงแล้วก็ข้างนอกนะ
พิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะ ก็คือได้รางวัลมุ่งมั่นค่ะก็พยายามจนได้นะคะ
เรือคะ
แล้วก็ ของอย่างนี้ต้องฝึกบ่อยๆค่ะ
ไปแล้วนะ
ถึงจะมีความชำนาญเพิ่มมากขึ้น
ไปโต๊ะไง
ก็ใช้ได้นะคะ
อยู่นี่ค่ะ